สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับ EP ที่ 10 ของช่อง Story-เรื่องเล่ากันนะครับ ถ้าพูดถึงร้านไก่ทอด KFC เชื่อว่าหลายๆ คนคงรู้จัก และมีความทรงจำหรือช่วงเวลาที่ดีมีความสุข ที่เราได้พาครอบครัวของเรา หรือเพื่อนๆ หรือคนรักไปกินด้วยกัน แต่บางคนเมื่อได้ยินชื่อร้านไก่ทอด KFC แล้ว อาจจะรู้สึกเศร้า รู้สึกหดหู่ หรือรู้สึกคิดถึงใครสักคนที่จากไป ใช่ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคดีหนึ่งที่โด่งดังเอามากๆ ในรัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยคดีนี้ใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบหาความจริงถึง 22 ปีเลยทีเดียว ซึ่งเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปบางช่วงบางตอนอาจจะมีความรุนแรง ซึ่งทางช่องเราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทนะครับ และไม่แนะนำเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี แต่ถ้าหากจะดูเพื่อเป็นกรณีศึกษา ผมแนะนำว่าให้ดูกับผู้ปกครองนะครับ ย้อนกลับไปในวันที่ 23 กันยายน ปีคริสต์ศักราช 1983 หรือเมื่อประมาณ 38 ปีที่แล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านไก่ทอดชื่อดังระดับโลก ที่รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยในวันนั้นตำรวจได้รับแจ้งเหตุจากลูกสาวของพนักงานร้าน เพราะว่าเธอนั้นได้เดินทางไปหาแม่ของเธอ และหลังจากร้านปิดไปได้ประมาณชั่วโมงครึ่ง เธอได้ไปถึงที่ร้าน เธอกลับไม่พบกับแม่ของเธอ หลังจากนั้นเธอจึงเดินไปที่หลังร้าน ประตูกลับไม่ได้ล็อก และเมื่อมองเข้าไปในร้านก็เห็นเพียงข้าวของที่กระจัดกระจาย คล้ายกับมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น เธอจึงได้โทรแจ้งตำรวจโดยทันที เมื่อตรวจสอบภายในร้านก็พบกับคราบเลือดกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณนั้น โดยเฉพาะที่เครื่องคิดเงิน พนักงานในร้านก็หายไปถึง 3 คน และยังมีผู้หญิงคนหนึ่งมาแจ้งว่าสามีของเธอที่มาร้านนี้กับเพื่อนก็ยังไม่กลับบ้าน เท่ากับว่าตอนนี้มีผู้สูญหายจากเหตุการณ์นี้ไปถึง 5 คนเลยทีเดียว และในเช้าวันต่อมาตำรวจได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ภาคสนามของโรงกลั่นน้ำมันแห่งหนึ่ง ว่าพบศพ 4 ศพ โดยทุกรายอยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้าถูกยิงเสียชีวิต และเมื่อตรวจสอบทุกคนคือผู้สูญหายจากร้านไก่ทอดเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเอง โดยจุดที่พบศพอยู่ห่างจากร้านไปถึง 24 กิโลเมตรเลยทีเดียว และเมื่อเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอย่างละเอียดก็พบศพที่ 5 ซึ่งอยู่ห่างออกไป เป็นพนักงานผู้หญิงของร้านดังกล่าว ซึ่งมีร่องรอยถูกข่มขืน และมีร่องรอยพยายามต่อสู้ ซึ่งทั้ง 5 ศพมีรายชื่อดังนี้ครับ 1. ดาวิด แม็กเวลล์ อายุ 20 ปี 2. เมรี ไทเลอร์ อายุ 37 ปี 3. โอปีแอน ฮิลส์ อายุ 39 ปี 4. โจอี้ จอห์นสัน อายุ 20 ปี และ 5. มอนเต แลนเดอร์ วัย 19 ปี โดยเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนร้ายพยายามก่อเหตุปล้นร้าน KFC แต่อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างไม่เป็นใจ หรือมีผู้ขัดขืน คนร้ายจึงบังคับพาทุกคนออกจากร้านไปยังสถานที่ไกลออกไป สุดท้ายก็ทำการจ่อยิงทุกคนจนเสียชีวิต โดยพนักงานหญิงที่ถูกพบศพที่ห่างออกไปนั้น คิดว่าน่าจะพยายามวิ่งหนี หรืออาจจะถูกคนร้ายลากออกไปเพื่อข่มขืน ซึ่งเหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นเหตุการณ์เขย่าวขวัญไปทั่วรัฐเท็กซัส ทั้งเจ้าหน้าที่และนักสืบต่างถูกคำสั่งให้ระดมกันเข้ามาเพื่อช่วยกันไขคดีนี้ โดยสื่อต่างๆ กล่าวขานเหตุการณ์สุดสยองนี้ว่า การฆาตกรรมสังหารโหดที่ร้าน KFC จากการตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่ามีเศษเล็บที่หักอยู่ในเข็มขัดของเหยื่อรายหนึ่ง เจ้าหน้าที่จึงทำการเก็บรวบรวมหลักฐานทุกอย่าง รวมถึงคราบเลือดที่พบอยู่ในร้านด้วย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ต่างพุ่งประเด็นมูลเหตุจูงใจไปที่การชิงทรัพย์ เนื่องจากทราบว่าก่อนเกิดเหตุยังไม่มีการเก็บเงินเข้าธนาคาร และคงมีผู้รู้เรื่องนี้จึงได้พยายามที่จะปล้นร้าน แต่อาจจะมีการต่อสู้ขัดขืนจนเป็นเหตุให้คนร้ายลงมือฆ่าเหยื่อทั้งหมดครับ และมีพยานคนหนึ่งยืนยันว่า ในขณะที่พนักงานของร้านพูดคุยกันเรื่องเงิน ได้มีชายผิวดำ2คนแอบฟังอยู่ ตำรวจจึงตัดสินใจที่จะติดตามเบาะแสนี้ และนำมาซึ่งการนำตัวดาเนล ฮาวฟิน กับญาติที่มีชื่อว่าโรมิโอ พินเกอร์ตัน มาสอบปากคำตามที่พยานระบุ แต่ทั้งคู่ก็ปฏิเสธข้อหาทั้งหมด โดยอ้างว่าไม่ได้อยู่แถวนั้นในวันที่เกิดเหตุ พร้อมกับนำพยานหลักฐานมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อเป็นเช่นนั้น ตำรวจนำตัวลูกของนักการเมืองดังมาสอบสวน เพราะมีประวัติก่อเหตุอาชญากรรม โดยพบว่ามีประวัติเคยไปยืมปืนเพื่อนในช่วงเกิดเหตุ และเล็บของเขาหักด้วย อย่างไรก็ดีอีกฝ่ายก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้อยู่ร้าน KFC ในตอนนั้น คราวนี้ตำรวจจึงทำการตรวจสอบ โดยเอา DNA มาเทียบเคียงกับเศษเล็บที่หัก ซึ่งผลออกมาไม่ตรงกับผู้ต้องสงสัยใดๆเลย แต่เป็นของพนักงานที่เสียชีวิตอีกคนต่างหาก เหตุการณ์ผ่านไปเป็นสัปดาห์ เป็นเดือน และเป็นปี แต่คดีนี้ก็ยังไม่สามารถหาตัวผู้ร้ายได้ จนเวลาผ่านไปถึง 22 ปี ความจริงจึงเริ่มปรากฏ โดยในปีค.ศ. 2005 เนื่องจากเทคโนโลยีเริ่มมีความก้าวหน้า ทางเจ้าหน้าที่จึงได้รื้อคดีขึ้นมาใหม่ เพื่อหาตัวผู้กระทำผิด ตำรวจได้นำเลือดที่เก็บจากที่เกิดเหตุมาตรวจสอบใหม่อีกครั้ง และได้พบว่า DNA นั้นตรงกับผู้ต้องสงสัยที่เป็นชายผิวดำทั้งสอง คือดาเนลกับโรมิโอ แต่เนื่องจากตอนนี้ทั้งสองก็ได้ติดคุกด้วยความผิดอื่นๆอยู่ เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหาใหม่เพิ่มเติมทันทีว่าทั้งคู่คือฆาตกรที่สังหารคนในร้าน KFC ทั้ง 5 ศพนั้น แต่ถึงอย่างไรผู้ต้องหาทั้งสองก็ยังคงปฏิเสธ และยังยืนยันว่าพวกเขาไม่ใช่ฆาตกรตัวจริงในคดีนี้ โดยพวกเขาบอกว่าพวกเขานั้นเป็นแพะรับบาป ตำรวจกล่าวหาพวกเขาเพียงเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนผิวดำ ส่วนคนที่ตายเป็นผิวขาวเท่านั้นเอง ถึงอย่างนั้นตำรวจเองก็ไม่สนใจว่าผู้ต้องหาคนดำ ทั้งสองจะรับสารภาพหรือไม่ เพราะด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า ใครจะพูดอะไรก็ได้ แต่ DNA ไม่เคยโกหกใคร เจ้าหน้าที่กล่าวว่าการที่จะปลอมแปลงหลักฐาน โดยเอาเลือดคนดำทั้งสองไปใส่ไว้ในที่จุดเกิดเหตุ มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย เพราะในปีค.ศ. 1983 เทคโนโลยี DNA ยังไม่ก้าวหน้ามาก และยังไม่เป็นที่ยอมรับในวงกว้างในการสืบสวนคดี เจ้าหน้าที่ยังไม่รู้เลยว่าเราสามารถเอา DNA ในเลือดที่เกิดเหตุไปเทียบกับ DNA เลือดของคนอื่นได้ และอีกประเด็นที่เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสังเกต แก่ดาเนลกับโรมิโอก็คือ หลังจากเหตุการณ์สังหารโหดที่ร้าน KFC ผ่านไปได้ 3 วัน ทั้งสองได้บุกปล้นร้านขายของชำ โดยสั่งให้เสมียนก้มหน้าไปกับพื้น โดยใช้มือวางไว้ที่หน้า ลักษณะใกล้เคียงกับการก่อเหตุที่ร้าน KFC มาก คำให้การของเสมียนนี้ทำให้เจ้าหน้าที่เห็นความเหมือนของการปล้นร้านขายของชำกับการปล้นที่ร้าน KFC ซึ่งนั่นมันกลายเป็นหลักฐานที่เสริมกับ DNA ได้เป็นอย่างดีครับ และในที่สุดแล้วเมื่อคดีถูกนำมาใช้พิจารณาในศาลอีกครั้ง ถึงแม้ทั้งสองจะปฏิเสธยังไงก็ตาม แต่ลูกขุนไม่เชื่อ หลักฐาน DNA เป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือเกินกว่าคำพูดของทั้งสองคน ท้ายที่สุดทนายของทั้งสองแนะนำให้รับสารภาพเสีย เพื่อจะได้ไม่ต้องเจอกับโทษประหารชีวิต ดาเนลกับโรมิโอจึงเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้ายเพื่อรับสารภาพในชั้นศาล และศาลก็ได้ตัดสินให้ทั้งสองรับโทษติดคุกตลอดชีวิต แต่ถึงแม้พวกเขาจะยอมรับสารภาพในศาลเพื่อให้ตัวเองได้โดนลดโทษลง แต่ในความเป็นจริงพวกเขาก็ยังคงยืนการเช่นเดิมว่าถูกใส่ร้าย พร้อมย้ำว่าคนที่ก่อเหตุจริงคืออาชญากรลูกนักการเมืองดัง ที่มีสิทธิ์ปั้นหลักฐานเท็จ เพราะมีอิทธิพลสูง ในขณะที่พวกเขาเป็นเพียงอาชญากรผิวดำสองคนที่เข้าออกคุกเป็นว่าเล่นอยู่เสมอ โดยสามีของผู้เสียชีวิตในคดีนี้กล่าวว่า ในที่สุดผมก็ได้รับความสงบในชีวิตเสียที จากนี้ จะได้ไม่ต้องนึกถึงอีก มันจบสิ้นไปแล้ว ผมหวังว่าจะได้พบหน้าเธอในสักวัน และด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนี้เองทำให้ตำรวจได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าคนร้ายในคดีนี้ไม่ได้มีเพียงดาเนลและโรมิโอเท่านั้น แต่จากการตรวจสอบคราบอสุจิที่พบในศพผู้เสียชีวิตทำให้เรารู้เลยว่าคนร้ายมีถึง 3 คนด้วยกัน เพราะ DNA ที่พบในอสุจิไม่ตรงกับคนร้ายที่จับได้ และคนร้ายคนนั้นคือใครกันล่ะ เจ้าหน้าที่เข้าสอบปากคำดาเนลและโรมิโอใหม่อีกครั้ง โดยสอบถามว่าผู้ร่วมก่อเหตุคนที่ 3 นั้นคือใคร แต่การสอบปากคำไม่คืบหน้า เพราะทั้งสองยังยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ก่อเหตุ ไม่ใช่คนร้าย แต่เป็นผู้บริสุทธิ์ในคดีนี้ แม้สามีของหญิงสาวที่ถูกข่มขืนแล้วฆ่า จะถามนักโทษผิวดำ2คนด้วย แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆ มีเพียงคำพูดที่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนร้ายในคดีนี้ ทุกอย่างเป็นการตกแต่งหลักฐานโดยรัฐทั้งสิ้น ดังนั้นปริศนาคนร้ายคนที่ 3 ในเหตุการณ์ฆาตกรรมสังหารโหดที่ร้าน KFC จึงยังคงเป็นปริศนาอย่างต่อไป ถึงแม้ข้อมูลข้อเท็จจริงจาก DNA จะได้รับการพิสูจน์ แต่สุดท้ายคดีนี้ก็ยังปิดไม่ลง เจ้าหน้าที่ยังคงรวบรวมหลักฐานตามล่าคนร้ายที่ยังหลบหนีอยู่ต่อไป โดยไม่มีทางรู้เลยว่าชายคนนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ปัจจุบันนี้ตำรวจยังรอคอยข้อมูลเบาะแสใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อมุ่งมั่นหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นและคนร้ายมีใครบ้าง ลงมือก่อเหตุด้วยจุดประสงค์ใด ทำไมมันถึงจบลงที่การฆาตกรรมโหดร้ายเช่นนี้ เหล่านักสืบยังคงมีความหวังว่าจะได้รับคำตอบในเร็ววันนี้ แต่สำหรับสามีของหญิงสาวที่ถูกข่มขืนนั้น เขายืนยันว่าแม้จะไม่รู้ตัวคนที่ก่อเหตุกับภรรยาของเขา แต่อย่างน้อยการจับกุมคนร้ายได้2คน ก็เหมือนตัวเขาเองได้รับการปลดปล่อยออกจากที่คุมขังแห่งความสงสัย ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับอดีตภรรยาของเขา เขาเชื่อว่าตอนนี้จะสามารถลุกยืนได้อีกครั้ง หลังจากจมอยู่กับเรื่องราวอันโหดร้ายมาหลายปี สำหรับคดีนี้โดยส่วนตัวมองว่าผู้ต้องหาเป็นผู้ร้ายปากแข็งนะครับ โดยได้ทำการยอมรับสารภาพในชั้นศาลเพื่อขอลดโทษจากประหารชีวิต เหลือเพียงจำคุกตลอดชีวิต แต่เมื่อมีการสอบสวนเพิ่มเติม เพื่อหาผู้ต้องหารายที่ 3 มาลงโทษ กลับบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ ซึ่งอาจจะทำให้ทุกคนมองว่าเขาโดนใส่ร้าย และตำรวจจับแพะมาลงโทษ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อย่าง DNA ก็เป็นหลักฐานสำคัญที่เป็นสิ่งมัดตัวพวกเขาทำให้ต้องยอมจำนนต่อหลักฐานครับ แต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถจับผู้ต้องหาคนที่ 3 มาลงโทษได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นกับคดีนี้อย่างไรบ้าง ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ คลิปวิดีโอนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังจนจบ และกราบขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่กด Subscribe และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ